สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอล เอฟ เอ คัพกันบ้างนะครับ เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับ ระหว่างอาร์เซนอลเปิดรัง เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะที่เพิ่งจะเจอกันไปหมาดๆนะครับ เมื่อ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง นะครับ หรือ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไม่กี่วันที่แล้วนี่เองนะครับ ก็โอ้โห ใครไม่รู้นะครับ มือดีจับมาเจอกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับทางไปดูบอลนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับนั่นก็คือทางเรามีการจัดทริปจัดทัวร์ดูบอลนะครับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับกับเอเวอร์ตันนะครับในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนอาร์เซนอลนะครับพร้อมอยากจะเดินทางไปดูด้วยกันนะครับสามารถที่จะสอบถามติดต่อทางเพจไปดูบอลที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะพาไปดูบอลนะครับคือแยกไปเลยว่าใครไปดูอาร์เซนอลก็ได้ใครไปดูลิเวอร์พูลก็ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปขอถ่ายภาพนะครับแล้วก็รอขอลายเซ็นนะครับนักฟุตบอลและโค้ชอย่างเยอร์เกนคล็อปด้วยนะครับพาไป drink ดังๆนะครับหาร้านอร่อยๆทานกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแวะถ่ายภาพแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญนะครับซึ่งนัดนี้บอกได้เลยว่าราคาตั๋วเนี่ยมีราคาสูงมากๆนะครับใครที่จองมาก่อนจะได้ในราคาที่สบายกระเป๋านะครับถูกกว่าตาท้องตลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจองหลัง สิบ มกราคมโอ้โหบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งไปสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพร้อมสนใจนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับ ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนิดนึงนะครับในส่วนของทีมอาร์เซนอลนะครับครั้งนี้เนี่ยได้เล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับในศึก เอฟ เอ ครับแล้วก็โอ้โหบอกได้เลยว่าน่าจะจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่แน่นะครับซึ่งมิเกล อาร์เตต้าอาจจะมีการสลับตัวผู้เล่นนะครับในชุดสำรองเนี่ยขึ้นมาเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับแล้วก็ฟอร์มโดยรวมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยในช่วงหลังรู้สึกว่าโอ้โหจะมีการผิดพลาดกันไปเล็กน้อยนะครับในส่วนของฟอร์มการเล่นนะครับแพ้สองนัดติดนะครับแพ้คาบ้านต่อเวสต์แฮมแล้วก็บุกไปแพ้ฟูลแลมนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยอุตส่าห์เสมอลิเวอร์พูลมาได้นะแล้วก็ขึ้นนำจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าโอ้โหตอนนี้ตกไปอยู่อันดับสี่นะครับบอลลีกครับก็ตกรอบเรียบร้อยนะครับแต่ ยู ซี แอล นะครับก็เข้ารอบไปเรียบร้อยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้น่าจะเป็นอีกถ้วยหนึ่งที่มิเกล อาร์เตต้านะน่าจะหวังด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนถูกโฉลกกับถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับเป็นถ้วยแรกที่เขาคุมทีมอาร์เซนอลแล้วพาทีมคว้าแชมป์นะครับตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับก็มีโทมัสปาเตจูเลียนทิมเบอร์นะครับฟาบิโอวิเอรานะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับสี่คนนั้นเองนะครับซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นสักเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกับทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับอ้ออีกคนนึงจะขาดในส่วนของทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับที่จะต้องไปรับใช้ชาติในศึกเอเชียนคัพนั่นเองนะครับความพร้อมของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหคนนี้นะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่ได้ลงสนามแน่นอนเพราะว่าไปเล่นในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับซึ่งซาร่ากับทางวาตารุเอนโดเนี่ยติดภารกิจทีมชาติทั้งคู่เลยทำให้การจัดตัวผู้เล่นนัดนี้นะครับน่าจะมีการส่งเด็กดาวรุ่งหรือผู้เล่นตัวสำรองลงไปบ้างนะครับ ฟอร์มของลิเวอร์พูลโดยรวมนะครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง นะครับ เป็นการเสมออาร์เซนอลกับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านของตัวเองนะครับ แต่ในการเล่นเป็นทีมเยือนที่เหลือนะครับโหชนะรวดๆเลยนะครับ แต่ว่าต้องมองนิดนึงว่าในส่วนของ เอฟ เอ คัพเนี่ยต้องวัดใจทางเจอร์เกนคล็อปนะว่าจะเก็บถ้วยนี้ไว้ไหม เพราะว่าเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ สอง ปีก่อน โอ้โห เข้ารอบมันทุกถ้วยอ่ะ ชิงมันทุกรายการ สุดท้ายนะครับ ได้ สอง ถ้วย อีก สอง ถ้วย ถ้วยหลักอ่ะ คือไม่ได้ คือตอนนั้นอ่ะ ได้ลีกคัพใช่ไหมอ่า ได้คาราบาวคัพ แล้วก็ได้ เอฟ เอ คัพนะครับ แล้วก็ไม่ได้ในส่วนของ ยู ซี แอล ที่แพ้เรอัลมาดริด แล้วก็แพ้ต่อแมนซิตี้ไปแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นเองใน การชิงพรีเมียร์ลีก สอง ซีซั่นที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้นะครับกำลังสำรองนะครับกลุ่มตัวผู้เล่นจะดีขึ้นนะครับจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงแต่ทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเขาก็น่าจะมีประสบการณ์แล้วว่าเออนัดนี้เนี่ยถ้าเข้ารอบได้ก็ดีไม่ได้ก็น่าจะไม่เป็นไรนะครับก็ส่งชุดสำรองผสมผสมกับเด็กดาวรุ่งลงไปนะครับน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาวัดใจเจอร์เกนคล็อปกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับในส่วนของ ตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บของทางลิเวอร์พูลนะครับก็ตัวเดิมๆนะครับเทียโก้คันทาร่านะครับเซฟานไบเซติดคอสตาซิมิกาโจเอลมาติฟ เบนโดกนะครับแล้วก็แอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับซึ่งได้ทางเอ่ออเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กลับมาทันเวลาพอดีนะครับที่จะมายืนตำแหน่งแทนวัตารุเอนโดนะครับก็เดี๋ยวดูอีกทีนะว่าทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยเขาจะจัดตัวผู้เล่นระบบไหนนะครับเดี๋ยวเราก็มีคาดการณ์ให้ดูในช่วงท้ายนะครับในส่วนของ head to head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับทั้งสองทีมเนี่ยอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยจริงๆแล้วคือเป็นคู่รักคู่แค้นนะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่ามีการแข่งขันที่โอ้เรียกว่าเจอกันมาเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับแข่งกันไปสองร้อยหกแมตช์นะครับอาร์เซนอลชนะเจ็ดสิบลิเวอร์พูลชนะเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็เสมอกันไปห้าสิบเก้านัดนะครับในส่วนของ เอฟ เอ Cup นะครับ เอฟ เอ Cup เนี่ยก็เคยเจอกันมานะครับสองนัดนะครับกลายเป็นโอ้โหสถิติอาร์เซนอลดีกว่าครับชนะทั้งสองนัดเลยแม่แล้วก็ย้อนกลับไปนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับปีสองพันสิบสี่อาร์เซนอลก็ชนะที่นี่นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมเพราะฉะนั้นโอ้โหสถิติแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแฟนอาร์เซนอลนี่นั่งยิ้มกันเลยทีเดียวนะครับตัวผู้เล่นของทางอาร์เซนอลนะครับที่ยิงประตูเยอะสุดก็จะเป็นบุกาโยซาก้านะครับหกประตูนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าสิบสี่ประตูนะครับแอสซิสต์เยอะสุดเป็นซาก้าหกลูกแล้วก็เป็นซาร่าแปดลูกนะครับตัวผู้เล่นที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับในส่วนของทางลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นดิโอโกโจต้านะครับที่หายเจ็บกลับมาแล้วก็นัดนี้น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าได้ลงสำรองมาสองนัดนะครับน่าจะฟิตกว่าคนอื่นแล้วก็เป็นการสลับตัวผู้เล่นหมุนเวียนนะครับเปลี่ยนผู้เล่นเนี่ยเข้ามาในระบบกันบ้างนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็สถิติของโจต้านะครับณวันนี้นะถึงตอนนี้เลยนะครับเล่นไปสิบสี่นัดนะครับในพรีเมียร์ลีกยิงไปห้าประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับในยูโรปาลีกสามนัดสามประตูแล้วก็ลีกคัพนะครับสองนัดหนึ่งประตูโอ้โหฟอร์มใช้ได้ทีเดียวนะครับของอาร์เซนอลนะครับ ขอให้จับตามองที่ไคฮาแวร์ตนะครับ เพราะว่านัดนี้ไคฮาแวร์ตน่าจะได้ลงนะ เพราะทางอาร์เตต้านี่เป็นการสลับตัวผู้เล่นเนี่ยฮาแวร์ตลงไป สิบเก้า นัดให้กับทางอาร์เซนอลนะครับในพรีเมียร์ลีกซัดไป สี่ ประตู หนึ่ง แอสซิสต์นะครับ เริ่มกลับมายิงแล้ว ยู ซี แอล นะครับลงไป หก นัดซัดไป หนึ่ง ประตูนะครับ แล้วก็ลีกครับ สอง นัดยังไม่มีประตูนะครับ เดี๋ยวดูการจัดตัวผู้เล่นนิดนึงนะ แล้วก็ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นนะครับ อย่างที่บอกว่านัดนี้เนี่ย เอฟ เอ คัพทั้งสองทีมอ่ะบางทีก็คือเออน่าจะมีการสลับตัวผู้เล่นสำรองลงไปด้วยนะครับ เป็นการพักตัวหลัก เพราะว่าในส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยนัดถัดไปโอ้โหคือผมดูแล้วเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนัดถัดไปเนี่ยหลังจากที่จบกับลิเวอร์พูลเนี่ยต้อนรับการเยือนของคริสตัลพาเลซเป็นลอนดอนดาร์บี้นะครับแล้วก็ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่กำลังฟอร์มแรงนะครับแล้วก็มีเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลอีกนะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับในนัดเหย้าเหมือนกันที่นี่นะครับที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับแล้วก็จะไปเยือนเวสต์แฮมนะครับทีมที่เพิ่งแพ้มานะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนหลังจากนี้นะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าหนักเอาการนะเพราะฉะนั้นนัดนี้อาจจะต้องสลับตัวผู้เล่นสำรองลงไปนะครับจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเปลี่ยนไปใช้อารอนแรมสเดลบ้างนะครับคู่เซนนะครับน่าจะไม่เปลี่ยนนะน่าใช้ซาลิบากับกาเบรียลนะครับมากันเยสนะครับแล้วก็ทางขวาน่าจะให้เป็นเซดริกซัวเรสนะครับทางซ้ายทางซ้ายเนี่ยใช้เป็นดาวรุ่งขึ้นมาเพราะว่าไม่มีตัวเหลือแล้วนะครับเป็นคาคิวีเออร์นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องดูนะเป็นเด็กดาวรุ่งของทีมนะครับแล้วก็ มิดฟิลด์สามคนนะครับเป็นจอร์จินโญ่กันบ้างนะครับลงมาแทนในส่วนของดีแคนไรท์นะครับโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่แล้วก็ไคฮาแวร์ตนะครับข้างหน้าสามตัวน่าจะใช้เป็น เรโดทอตซานนะครับแล้วก็เป็นเนลสันทางด้านขวานะครับหน้าเป้าเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับอย่างที่บอกว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมีทั้งเจ็บนะครับทั้งติดเอ่อเรื่องของการรับใช้ชาตินะครับทางเจอร์เก้นคล็อปน่าจะผสมตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับขึ้นมานะครับเป็นเด็กดาวรุ่งผสมกับตัวหลักๆนะครับที่มีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับนัดนี้นะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นเควินเคเลเฮอร์นะครับที่จองในถ้วยนะครับบอลถ้วยทุกถ้วยของลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับทางด้านขวานะครับน่าจะใช้เป็นเอ่อเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับคือพักไว้ตัวหลักบางตัวเก็บไว้บ้างนะครับทางซ้ายเป็นคอนอร์แบดรีนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟน่าจะปรับมาใช้เป็นจอร์เรลคอนซ่านะครับยืนคู่กับเฟอร์กิฟันไดนะครับสามตัวกลางนะครับนัดนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแล้วก็ใช้เป็นไรอันกราเฟนแบกนะครับแล้วก็มีเคอร์ติสโจนข้างหน้าสามคนนะครับน่าจะเป็น ทางดิเอโกโจตาดาวินูเยสนะครับแล้วก็โคดี้กักโปนะครับสามตัวด้านหน้านะด้านนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ ทายผลนะครับด้านนี้เนี่ยอาร์เซนอลนะครับเล่นในบ้านแล้วก็สถิติที่ดีกว่าน่าจะชนะไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับหากชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลนิดนึงนะครับเราไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์อินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่าคนที่อยู่ในวงการข่าวเป็นหลักนะครับแต่ว่าเราเป็นคนที่ กลุ่มคนนะครับตั้งเพจขึ้นมานะครับทำกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับการพาเพื่อนๆที่อยากไปสัมผัสประสบการณ์ดูบอลต่างประเทศนะครับตามความฝันเหมือนพวกเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับนั่นก็คือทางเรามีการจัดทริปจัดทัวร์ดูบอลนะครับลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างลิเวอร์พูลกับวูฟนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับกับเอเวอร์ตันนะครับในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนอาร์เซนอลนะครับพร้อมอยากจะเดินทางไปดูด้วยกันนะครับสามารถที่จะสอบถามติดต่อทางเพจไปดูบอลที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะพาไปดูบอลนะครับคือแยกไปเลยว่าใครไปดูอาร์เซนอลก็ได้ใครไปดูลิเวอร์พูลก็ได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไปขอถ่ายภาพนะครับแล้วก็รอขอลายเซ็นนะครับนักฟุตบอลและโค้ชอย่างเยอร์เกนคล็อปด้วยนะครับพาไป drink ดังๆนะครับหาร้านอร่อยๆทานกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแวะถ่ายภาพแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญนะครับซึ่งนันนี้บอกได้เลยว่าราคาตั๋วเนี่ยมีราคาสูงมากๆนะครับใครที่จองมาก่อนจะได้ในราคาที่สบายกระเป๋านะครับถูกกว่าตาท้องตลาดแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจองหลัง สิบ มกราคมโอ้โหบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยอาจจะพุ่งไปสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครพร้อมสนใจนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลนะครับสอบถามข้อมูลได้ที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับ